นะครับประกาศให้ ทุกๆคนที่เพิ่น ร่วมกัน สร้างธรณีสงฆ์ สร้างไว้เป็นสมบัติของ พุทธศาสนา ที่เฮาได้ประกาศไว้ว่าสิซื้อ ดิน เพิ่มเติมขยาย พุทธสถานถ้ำ พุทธครุการามแห่งนี้เพื่อรองรับ บุคคลทั้งหลาย ทั้งอุบาสกอุบาสิกาตลอดทั้งภิกษุสงฆ์สามเณรนั่นแหละ ที่สิเข้ามาปฏิบัติว่าตอนนี้เฮาสถานที่เฮามันแคบ เฮาก็เลยก็ต้องขยายออก สิจ่าย ใน แปลงที่แปลงแรกที่แปลงแรก สิบไร่ เป็นจำนวนเงิน หกแสน บาทเฮาก็สิจ่ายเลย เท่าที่เฮามีนั่นแหละเฮามีอยู่ ตอนนี้เฮามีอยู่พอใจในแปลงแรก ส่วนแปลงที่สองของนางอัน นางกรุณาพรหมโสภา นายราสินพรหมโสภา ในฉายาฮิโป <laughs> กับตาสินหูหนวก อันนี้เฮาก็บาทเฮามีพุ่นล่ะเฮายังสิจ่าย เออ อันนี้ก็ประกาศทุกคนฮู้แต่ว่าแปลงแรกเฮาสิจ่ายก่อน เออ และทุกทุกคนที่ที่ได้ร่วมเงินมากะก็ฟังเอาฟังไปตามนี้ละ แต่ขยายบ่ได้เฮาก็หนีตัวของเฮาบ่อยากได้แหมเนาะยากหยัง <laughs> แต่ว่าขยายได้แล้วเลยบ่ได้หนีอีกซ้ำกู <laughs> เนาะตาสิน ลงทุนขนาดเด้อตาสินย่านเฮาหนีเบิ่งได้เอาที่ให้ซื่อๆก็เอาให้ <laughs>